อ่าเชิญเล่าได้ครับผม
ค่ะ ก็จะเล่าช่วงหลังๆนี้ที่ก่อนที่จะไปทำบุญถวายพระเนี่ย
อืมอืม
อืม เกือบประมาณสองอาทิตย์มาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นแต่
อืม อ่านิดนึงนิดนึง
เงาค่ะ เงาก็
ช่องเล่าเรื่องผี มีน้องแหยมเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาว่าพี่ หนูชวนถวายพระ แล้วก็ให้พี่โชคเนี่ยชวน เอฟ ซี ก็วันนั้นที่ ไลฟ์สดด้วยใครได้ดูไหมถวายเก้าองค์ ที่วัดอรัญญวิเวก ตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ แล้วน้องยูริเขามาร่วมถวายกี่องค์
เจ็ดองค์ค่ะ
ให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกับน้องยูริด้วยสาธุ
ถวายพระหมาหอน
หมายถึงว่าที่วัดใช่ไหม
ถวายพระไตรหนึ่งชุดค่ะ
ผ้าไตรหนึ่งชุดด้วยและก็
ใช่
ภัตตาหารด้วยไหม
ใช่
อืม อภัท
ภัตตาหารหนูเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ไม่บอกบอกน้องแหยมก่อนน้องแหยมอะเวลาชวนใครทำบุญน่ะ บุญทุกบุญน่ะ เราต้องเอาถั่วเฉลี่ยทั้งหมดน่ะมารวมหมดเลยเช่นพระผ้าไตรภัตตาหารทุกคนจะได้บุญทั่วหน้าเข้าใจไหม อย่าไปบอกว่า
นั่นแหละทำไปเลยทำ
อาหารนี่ แหยมคนเดียวต้องบอกว่ากระจายกันรวมกันเข้าใจไหม
เออทำไปแล้วพี่โชคได้หมดแหละ
อ่าก็ต้องพูดว่า ร่วมกันทุกอย่างเข้าใจไหม
ครั้งแรกไปอ่ะนึกว่าพระนิดเดียวพี่พี่ยูริสี่สิบองค์โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก
จริงๆจริงๆมีพระน่าจะประมาณหกสิบองค์ แล้วคุณป้าที่เป็นอุบาสิกาบอกว่า มีกิจนิมนต์ไปอีสานสามสิบรูปตอนนี้เหลืออยู่ที่วัดประมาณ ครึ่งหนึ่ง หรือไม่ถึงครึ่ง แล้ว
ก็เค้กก็เค้กก็หอมไป สามสิบหกชิ้นอะ
เค้กกล้วยหอม
ใช่ที่เอาไปอะ
คนเรานะเขาบอกว่า ถ้ามีบุญ จะได้สิ่งนั้นถ้าไม่มีบุญจะอด ก็ก่อนจะกลับก็ เขาจะมีอาหารเยอะเพราะวันนั้นเป็นวันพระ อากงตีน้องแหยมก็ชวนว่าเออเรากินข้าวที่วัดกันเถอะ ก็เลยไปไปต่อคิวก็ไปตักตักตักข้าวมากิน พอถึงจุดขนมผมก็มองว่าเอ้ย เค้กกล้วยหอมเนี่ยน้องแหยมซื้อมา ผมก็กะว่าจะไม่กินอะไรที่ที่ทางเราเตรียมมา ปรากฏ คุณน้าคนหนึ่งแกแกได้มาชิ้นสุดท้ายหรืออะไรยังไงไม่รู้ จู่ๆแกก็มายื่นให้ผมว่าอ่ะ อันนี้ให้ เออเห็นไหมบทมันจะได้มากินก็ก็ได้เห็นไหมทั้งที่ใจไม่คิดจะเอา แล้ววันนั้นพอตอนถวายพระน้องแหยมได้ยินหมาหอนนานไหม
สักพักหนึ่งแหละ
อืม และรู้ไหมว่ามีใครมา
โอ้โหพี่โชคคนเยอะไม่ได้สังเกตเลยหนูจ้องแต่หน้าพระอย่างเดียว
อืมจ้องหน้าพระพุทธรูปหรือพระพระที่มีชีวิต
หลวง หลวงตาหลวงตาเขามองหนูหน้าหนูแล้วแกก็ยิ้ม
เหรออ๋อ
กันนี้
อ่ะต่อครับน้องยูริเล่าต่อ
ขา
ค่ะ
พูดดังๆนิดนึงพูดดังๆนิดนึง
ก็หลังจากนั้นก็
คือต้องถามน้องยูริก่อนว่า ก่อนที่จะ มาถวายพระร่วมกับทางช่องพี่โชคเล่าเรื่องผีเนี่ย มีเหตุการณ์เจอวิญญาณสัมผัสวิญญาณก่อนหน้าไหม
ก่อนหน้า สอง อาทิตย์ค่ะ แต่ว่ามาทุกวัน
เจอ
มาทุกวันแต่ไม่ได้คิดอะไร
สัมผัสอะไรเจอเจอผีอะไรบ้าง
ม เจอ มันไม่ได้เจอพิ เปอ เจอแบบนั้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นเงาดำ ๆ กระโดดตัดหน้าเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็
อืม
ก็มา ไม่ว่าจะเดินข้ามถนน หรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะ ถ้า ถ้าหนูเดินข้าง เขาก็จะอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเดะ หนูเดินแบบว่าหันไปอย่างเงี้ย ก็ เขาก็จะอยู่ข้าง หรือว่าจะข้ามถนนเนี่ย เขาก็จะกระโดดตัดหน้าเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเราหันไปก็จะเจอแบบนี้
และ
แล้วพอดีช่วงจังหวะเนี้ยเป็น
ตกใจไหม
เป็นอย่างเงี้ย
ตกใจไหม
ไม่ตกใจค่ะว่า หนูเจอเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
เงาดำนี่มันเป็นดำประมาณแค่ไหนดำปึ๊ดเลยหรือดำแบบ
มันเป็น ดำ ดำ ดำมากค่ะ ดำ ดำ แต่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนนี่แหละ
แล้วมัน มันอยู่ใกล้เรามากไหม
ใกล้ค่ะ ใกล้เลย
ใกล้ใกล้แค่ไหน
ใกล้แค่แบบว่าเหมือนคน เหมือนคนที่นั่ง อืม ประมาณมือเราได้ มือเรายื่นไปเนี่ยค่ะ
อืมแล้วแล้วเคยคิดแบบจะตบจะเตะจระเข้ฟาดหางมันบ้างไหม
อืม ไม่ค่ะ ไม่ ๆก็คือ
อ่ะขอโหสิกรรมนะผมไม่เกี่ยวนะผมผมทำรายการผีบันเทิงนะจะมีขำๆบ้างนะ
แต่อธิ
ผีที่ตามน้องยูริไม่ไม่ไม่ต้องมาโกรธผมนะอ่ะ
อธิษฐานเฉยๆ แต่ไม่คิด คิดอยู่ว่ามันมีมากกว่านั้น เยอะมากกว่านั้นค่ะ
คิดว่ามีผีมากกว่าหนึ่งตน
เป็น เป็นแบบ ใช่ค่ะ มากกว่าหนึ่งตน
อ่าบอกบอกเอฟ ซี รายการนะท่านผู้ชมนะน้องยูรินี่ เขาอยู่ประเทศ เกาหลีใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เกาหลีใต้ถุนนะครับเกาหลีใต้เฉยๆนะครับ
อืม
มีเหนือกับใต้แล้ว
ค่ะแล้วพอเสร็จหลังจากนั้น หลัง หลังจากนั้นมาก็คือเป็นแบบนี้ตลอด แต่ว่าน้องก็จะบ่นเอาไง บ่นให้เขา
อืม
ว่า อะไรเนี่ย คือเราเป็นคนทำบุญทุกวันไงคะพี่โชค หนูจะทำบุญทุกวัน วันละ
อืม
หนึ่งร้อย บาท
และ และได้แผ่ให้พวกเขาไหม
ทำทุกวัน วันละหนึ่งร้อย
ได้
บาท คือ
สาธุบุญอะไร
ใช่ค่ะ ก็จะ ก็ไม่ว่าจะสร้างจะซื้อปูน
วันละร้อยนี่บุญอะไร อืม
ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะใส่บาตรหรือว่าอะไรเงี้ย คือจะมีมีคนที่เขาแบบว่าเหมือนโพสต์ในอันเนี้ย แต่ว่าทำกับเขามาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ก็จะแบบรวมทุกอย่าง
อ๋อครับครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นบุญเงินเก็บหยอดกระปุก คือแบบว่าปีหนึ่งก็จะเอาไปถวายเป็นเหมือนแบบผ้าป่าหรือกฐินผ้าป่าเนาะ
ดีมากสาธุ
ปีหนึ่ง ค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้ง
อือฮึ
แล้วก็จะแบ่งเงินตัวเอง คือถ้าทำงานวันหนึ่งเนี่ยทำได้สิบบาท เราก็จะแบ่งออกมาบาทหนึ่งเพื่อทำบุญ
โอ้เยี่ยมเลยครับผม
ทำอย่างนี้ประจำ
ครับ
ค่ะ ก็เลยก็จะมีเห็นแบบนี้ แล้วอยู่ๆเป็นอย่างเงี้ยอาทิตย์สองอาทิตย์เข้ามาก็เลยตั้งจิตอธิษฐานคุยกับเขาว่าอยากได้อะไรเนาะสงสัยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมาก็คุณกัลยาก็เลยชวนว่าเขาจะทำบุญพระกันก็เลยว่าเออเอาด้วย
อืม อืม
ก็ปรากฏว่า อืม ได้หมดเลย <chuckles> ก็เลยให้ที่เห็นเห็นสามองค์ก็ให้เขา
ครับ อืม
ก็มีเพื่อนมาเพื่อนก็เลยร่วมด้วยช่วยกันก็เลยได้เจ็ดองค์เลยค่ะ
ครับ ดีมากสาธุอนุโมทนา
ค่ะนั่นแหละ ที่มา
แล้วหลังจากถวายวันนั้นแล้ววิญญาณร่างดำๆที่กระโดดผ่านไปมายังมาอีกไหมยังมาให้รับรู้อีกไหม
หลัง ใช่ค่ะ กำลังจะบอก มาค่ะ ยังมาอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นเป็นร่างดำแล้วค่ะพี่โชคเขาแปลงกายเป็นโปร่งใสค่ะ
อืม
แปลกไหม ใสเป็นเป็นเป็นเหมือนกระจกค่ะ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นกระจก เป็นผู้ชายค่ะ เป็นผู้ชาย
อันนี้
มา
เป็นผู้ชายสามคน
ไปตัดยอดเอาเด้อ
อะไรน้องแยมพูดอะไร
คือแบบเหมือน
อันนี้ค่าพระให้ไปตัดเอากันเด้อ
รวมกันได้สิบแปดนะครับสิบแปดอ่ะต่อจะเพิ่ม
ค่ะก็
ต่อต่อ
สิบแปด
ก็ ก็เห็น
สิบแปดหนึ่งคือเจ็ดแปดคือสามก็ได้ <laughs> ผมก็พูดพูดไปไม่มีอะไรอย่าถือสาอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ก็หลังจากนั้นก็เห็นค่ะ แต่ว่าก็เห็นแบบเหมือนโปร่งใสแล้วเหมือนกระจกแล้วค่ะ พอจบ
อืม
ก็ก็ยังมาอยู่ค่ะไปยกบุญนี้ให้ให้ให้เขา
อืม
ค่ะ หลังจากนั้นมาพอได้ถวายหลังจากไปดูไปดูในไลฟ์สดใช่ไหมคะได้ร่วมถวายด้วย
ครับ
ก็เหมือนกับแบบเขาอยู่ด้วยอ่ะ มันเหมือนปิติน้ำตาไหล
อืม
เหมือนเขาร้องไห้
อืม
เหมือนแบบดีใจนะคะ ร้องไห้ไม่ได้เสียใจนะคะ
ครับ
เหมือนเขาดีใจ แล้วก็มีเสียงบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่ทำบุญกันแบบนี้
อืม
เหมือนแบบว่าในบ้านเขาอะก็คือเหมือนแบบแค่แค่แค่สวดมนต์
ที่นี่เขาไม่ทำบุญกันแบบนี้หมายถึงประเทศเกาหลีใต้
แต่ไม่ได้ทำบุญแบบ ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ครับ เราเกิดเป็นคนชาวพุทธเนี่ย
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอ
โชคดีที่สุดแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นกระแสบุญ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นผี เห็นเปรต เคยไปนรก เคยไปสวรรค์ แล้วก็เคยเห็นวิญญาณที่มารับผลบุญนะครับ วิญญาณหรือผีเทวดาเคยเห็นเห็นกับตา ส่วนไปนรกกลับไปสวรรค์ ไประหว่างนั่งสมาธิแล้วก็เหมือนถอดไปถอดไปด้วยไม่แน่ใจทางทางพระทางธรรมเขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่อยากจะพูดเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวผิดแล้วเดี๋ยวโดนหาเรื่องได้ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นเอาเป็นว่าได้ไปแล้วกัน นั่งสมาธิแล้ววุบไปไปจริงๆ ความรู้สึกเหมือนไปจริงๆ นรกมีต้นงิ้วไหม มีครับผมคุณมะนาวหวานมีแหลมๆนั่นแหละ แก้ผ้าแล้วก็ปีนกัน แล้วก็ร้องกันโอดโอยโอดโอยครับผม
ค่ะ แล้วนี้ก็จะเล่าเรื่องพี่สาวให้ฟังค่ะเรื่องที่เขาโดนของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ววันเนี้ยก่อนมาขึ้นไลฟ์เนี่ย วิญญาณผู้ชายที่บอกเป็นร่างใสเนี่ย ยังมาให้เห็นอีกไหม จากดำแล้วเปลี่ยนมาเป็นใสหลังจากถวายพระ
ยังมีค่ะยังมี
กี่ตนมีกี่ตน
ยังมีค่ะเหมือนเขา ตอนนี้เหลือ เหลือหนึ่งค่ะ
แล้วก่อนหน้ามีเท่าไหร่
เหลือหนึ่ง มีสามค่ะ
โอ้ มีสามตอนนี้เหลือหนึ่ง อีกสองไปไหน
ค่ะ แต่ว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกสองไปไหน ก็คือตั้งแต่ทำให้ก็หายไปเลย แต่ว่าเหมือนจะ จะมีเหตุการณ์อะไรล่วงหน้าเนี่ย เขาจะมาบอกทุกครั้ง
อืม
ได้ยินเสียงเขาพูด
พูดเป็นภาษาอะไร
เขาก็จะมาบอก พูดเป็นภาษาไทยเรานี่แหละค่ะ บอกกับเรานี่แหละ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งคุณสิบเอ็ด
บอกบอกกับเราว่า อืม
สิบเอ็ดเขาเขาใช่ไหมสิบเอ็ดเขา เส้นทางลูกผู้ชายถามว่านางฟ้าอยู่สวยบอกครับ นางฟ้าสวยมากครับผม สวยขนาดว่าถ้าเกิดคุณได้เจอหรือใครได้เจอนี่ ถ้าเป็นผู้ชายนะ อยากจะกั้นหายใจตายไปอยู่ด้วยเลย ผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน ขำนี่จริงๆ จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ อ่ะ น้องยูริเล่าต่อครับ
ก็ ก็ ก็ยังมีเรื่อง เรื่องคือก่อนที่จะทำบุญมี มีแค่ แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าที่จะเล่าให้ฟังคือเรื่องของพี่สาวที่ว่าโดนของเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็คืออยู่ด้วยกันพี่น้องคือแบบต่างคนต่างแยกไปมีครอบครัวหนูก็มาทำงานนะคะ
ครับผม
เอ๊ะ ไทยโฮลิกเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยว
เออไหน
ครับ
มีงานเข้าค่ะ
ดูดิดู
โอเคเดี๋ยวว่างแล้วเข้ามาใหม่นะ
ไม่ได้ทำ ค่ะค่ะ
ครับครับ
มาดูก่อน
อ่ะน้องแย้มถึงคิวน้องแย้มแล้ว ก็เรื่องเมื่อกี้ เป็น จิตวิญญาณชาวเกาหลีใต้
วันนี้อาจารย์ เสียงดังมากพี่โชค
นะ